ครับสวัสดีครับพ้อกันคือเก่านะครับไร่สวนTPฟาร์มเกษตรกรยุคใหม่นะครับก็เช้านี้วันที่22นะครับ22กันยายนนะครับ2567พี่น้อง เหมือนเดิมนะครับ พี่น้องหลังจากว่านนะครับ เฮ้ยเห็ดระโงกเขาเกิดขึ้นมานะครับ รอบแรก หุ่นที่2นะครับ มื้อนี้พี่น้อง เอามาเก็บ มือที่2นะครับ มาเบิ่งกันพี่น้องว่าสิได้ จากกิโลนะครับว่านได้1กิโล3ขีดนะครับพี่น้องไข่กำลังเกิดไหม จุดนี้ยังไม่ทันได้มีไข่เลยครับว่านนะครับเขายังไม่ทันได้เห็นนะครับนี่ พี่น้อง คือคันเทียนานะครับ โบนคันเทียนานะครับ อันพี่น้องจุดที่เป็นไข่หวานนะครับ ที่ผมเห็น แต่ว่า หวานนะครับ ที่ผมถ่ายคลิป จะเป็นไข่อยู่ว่าได้หลายเลยพี่น้องประมาณ3-4ไข่นะครับ มื้อนี้ออกมานะพี่น้อง แต่มื้อนี้มีเสื้อไผ่น้อยนึงพี่น้องเสื้อไผ่จังไหนวะจี นี่พี่น้อง ดอกใหญ่ๆนะครับ ดอกใหญ่ๆเป็นเห็ดระโงกส้มนะพี่น้องเนี่ยโอ้เป็นไงครับ แต่อ่อนเนี่ยพี่น้องเห็ดระโงกส้มนะครับ โอ้ยสมงามๆพี่น้องรอบนี้นะครับ รอบนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆนะครับ พี่น้องไข่ใหญ่ๆนะครับ ออกรอบที่แล้วนี่ไข่ใหญ่จะบ่มีหลายปานนี้นะครับ นี่พี่น้อง ไข่ใหญ่รอบนี้นะครับมีอยู่3ไข่พี่น้องนี่ โอ้สวยๆพี่น้อง ไข่ใหญ่ครับ นี่เป็นสีส้มนะพี่น้อง ที่ผมบอกว่า เสื้อไผ่นะครับ นี่พี่น้อง สีเหลืองนะครับที่ว่าผมสวยอีก นี่เห็นว่าพี่น้องเหลืองนะครับนี่ เหลืองนะครับเนี่ย สีเหลืองนะครับ สีเหลือง ว่าพี่น้องสีเหลืองนะครับ เป็นสีเหลือง นี่ตัวเดียวกันพี่น้อง อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือเชื้อเห็ดที่เขาใส่นะครับ มีทั้งส้มกับเหลืองนะครับ มีทั้งส้มกับเหลือง เดี๋ยวหาปองขึ้นไว้ก่อนพี่น้องหาทางขึ้นก่อนครับ เดี๋ยวจะไปเบิ้งบริเวณหมู่บ้านนะครับ ที่ เขาเก็บออกไปแล้วก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับ พี่น้องเพิ่นขามมาพี่แล้วนะครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ ขามมาพี่แล้วนะครับ ทางยางเขา อันนี้ออกเพิ่ม จุดนี้ออกเพิ่มไข่หนึ่งพี่น้องครับนี่ ตอนแรกมี2นะครับออกเพิ่มมาอีกไข่หนึ่ง โอ้นี่ไข่ใหญ่พี่น้องเที่ยวเห็นหวานนะครับ ไข่ใหญ่นะครับนี่ พี่น้อง วานนะครับที่เขาเก็บไปก็คือบริเวณข้างหน้า ข้างหน้านั่นนะครับ อันนี้คือไข่ บานแล้วพี่น้อง โอ้สีสูงดอกงามพี่น้อง มีแต่จีบงามมีแต่จีใหญ่พี่น้อง สำหรับเฮ็ดมือนี้เขาจะเอาไปโชว์งานนั่นพี่น้องงานในอสมนะครับเพิ่นเต้น นี่เนาะแม่นบ่ เพิ่นฟ้อนนะครับ นี่พี่น้องอันนี้ก็เป็นจางๆนะครับ จุดนั้นที่เขาเก็บนี่เนาะว่าเนาะว่าเขาเก็บตรงนั้นพี่น้อง นี่พี่น้องเกิดมาใหม่นะครับ นี่ไข่ อันนี้คือไข่ไหมนะครับสองไข่นี่คือไข่ไหมนะครับ นี่สีส้มพี่น้องจุดนี้นะครับจุดที่ออกปีที่แล้วไข่ตรงนี้สีส้ม บ่รู้ว่าสิหนาคือรอบก้อนมันเนาะครับ รอบก้อนนะพี่น้อง อยู่จุดนี้หม่องเดียวนะครับได้ประมาณโลกว่านะครับนี่ เดี๋ยวกำลังเตรียมตัวเก็บนะครับ โอ้ยพี่น้องไอ้ที่ว่าน ลงน้ำนะครับนั่น น้ำโบกรถตัวนั้น พี่น้องเห็นป่ะ จะไข่ไงนะครับนั่นน่ะ ผมยืนลงไปนะครับ สามไข่นั่นจะไข่ไงแล้วเนี่ย ผมการันตีได้เลยครับนี่พี่น้อง สามไข่นี่นะครับไข่ไงครับนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งพี่น้องว่าจุดนี้สิมีเพิ่มมั้นะครับสิว่าไข่ใหญ่ๆ พอเพิ่มโอ้ยเพิ่มพี่น้องเพิ่มนะครับ นี่คือเฮาเก็บหมู่บ้านนะครับจุดนี้นะพี่น้องพี่ เพิ่นไข่ดันออกมาพี่นะครับ อู้พี่น้องยังแต่แสดงว่ายังไม่ทันได้จบนะครับ ยังไม่ทันได้จบด้วยพี่น้องเดี๋ยวอาจจะมีต่อนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับ ว่าสิเป็นยังไงพี่น้องรอบนี้นะครับ เช้านี้สิได้จากกิโลนะพี่น้อง เดี๋ยว ตอนนี้นะครับเขากำลังเก็บนะครับเฮ็ดรอบนี้เขาจะไปโชว์งานนะพี่น้อง ครับเชื่อนะครับเชื่อเหลืออยู่ประมาณ10 กว่าขวดพี่น้องที่เขาเฮ็ดรอบนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะไปโชว์ เอาไปโชว์อยู่งานนี่อสมเพิ่นนะครับเพิ่น ขอ เพิ่นเชิญไปนะครับ ของกลุ่มเขาพี่น้อง รอบนี้เขาก็จะเก็บเห็ดไปโชว์งานนะครับแล้วก็ ผู้ใด อยากได้นะครับ ก็จะซื้ออยู่งานอสมเลยนะครับ เชื่อเห็ดเขาก็จะเอาไปนำนะครับประมาณ10 กว่าขวดนะครับแต่ผมจะเอาไปประมาณ12-13 ขวดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวผมมาเดทให้เบิ้งเรื่อยๆพี่น้อง ว่าเห็ดรอบนี้นะครับว่าสิได้จักกิโลนะครับ สวัสดีครับ